ไม่มีนะโค
นะตอนผมมา
มันไม่มันไม่ง่าย
ที่
นี่นี่
มั้ง
ที่กับแฟนอ่ะ
ดูแล้วก่อนนี่
ขึ้นเกี่กี่ชั่วโมงนะสามสี่ชั่วโมง
ตัวนะโคเห็นไหม
ไข่เจียว
ไงจากข้างล่างขึ้นมา
เห็นไหม
ขับลื่นขับลื่น
นี่นี่
ขับ
โคลน
สมาธิสมาธิ
ลื่นขับลื่นมาถึงคัดลื่นเลย
สมาธิ
ใช่ถนนมันลื่นไง
นี่กุ๊กนรกกุ๊กนรก
นี่น้ำมันน้ำเป็นคอนกรีตสบายแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ไหมเป็นถนนแบบยางมะตอยนี่ก็เดือดร้อนนะ
บางบางช่วงจะลื่นเบรกก็ไม่ได้ คุณจะเบรกก็ไม่ได้คุณจะอะไรก็ไม่จะล้มอย่างเดียวถ้าเราไม่เป็น
มึงดูมีที่ไหน ดิบพอไหมอย่างเงี้ย
ยางมะตอยก็เดือดร้อนนะ
ไข่เจียวต้มยำไก่
และและถนนเส้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน
ไม่ไม่เคย
ขับขับมาแม่งน้ำน้ำเต็มเลยนะน้ำไหลน้ำ
หมูหันหูฉลาม ผัดกระเพาะปลาแห้ง
น้ำมันจ่ายนั่นไหลออกมา
แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันสเต็กเนื้อ
แล้วก็หม้อชาโค
แล้วก็ไก่ย่างขาหมูทอดเยอรมัน
เออเขาไลฟ์
แล้วก็
ที่ ที่นี่ใช้กระทะ charcoal หม้อ charcoal
กระทะ
เออ
หมดอะ
ชาโคนะ
ไม่มี
ของที่เห็นนี่ อันนี้กระทะนี่
สั่งจากนอกนะสั่งจากนอกมา
ไม่ใช่สีดำนะมันไม่ใช่ไหม้ไฟนะครับมันเป็น charcoal ครับรุ่นใหม่ล่าสัตว์ครับ
หม้อชาโค
คือมันเป็นเคลือบเมลามินนะเมลามิน
อ๋อไม่ได้มี
มินเลยมินไปหมดเลยแต่กูเห็นกุ๊กจะทำรู้สึกไข่จะเละแล้วครับ
ดำไปหมด
คุยมันมากไปหน่อยแล้วไข่มันเริ่มเละแล้วครับ
ติดมันติดกระทะว่ะ
เออ
กระทะไม่สะอาดพอ